ดูเหตุระทึกนะคะ เมื่อผู้หญิงคนหนึ่งเนี่ยต้องวิ่งหนีตายค่ะ เพราะว่าน้องชายของตัวเองเอาปืนมาไล่ยิงเธอถึงที่บ้านนะคะ ไม่พอใจค่ะก็คือว่ามีเรื่องกันเกี่ยวกับมรดกที่ดิน สามีเธอพยายามจะเข้ามาช่วย กลายเป็นว่าถูกน้องชายใช้ปืนยิงจนเสียชีวิตค่ะ นางประนอมวัย 56 ปีนะคะ กระเสือกกระสนหนีตายมาร้องขอความช่วยเหลือจากตำรวจ หลังจากที่ถูกนายมนตรีอายุ 48 ปีน้องชายของตัวเอง ถือปืนบุกเข้ามายิงเธอถึงในบ้าน แต่ว่านายประหยัดอายุ 57 ปีสามีของเธอมาช่วยเอาไว้เลยถูกยิงเสียชีวิตแทน นางประนอมบอกว่าเธอกับน้องชายมีปัญหาขัดแย้งกันมานาน ตั้งแต่แม่แบ่งที่ดินมรดกให้ เมื่อคืนเธอกำลังเก็บผัก แล้วอยู่ๆหมาของน้องชายก็วิ่งเข้ามา เธอก็เลยไล่ออกไป น้องชายไม่พอใจ ถือปืนบุกมาที่บ้านจะยิงเธอ แต่เธอสู้นะคะ ก็เลยถูกน้องสะบัดล้มลง จังหวะนั้นค่ะสามีเข้ามาช่วยแย่งปืน แล้วก็บอกให้เธอวิ่งหนีไป แล้วก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นหนึ่งนัด สามีล้มลงค่ะ ส่วนเธอก็วิ่งหนีเข้าไปซ่อนตัวในป่า แล้วน้องชายก็ยังขี่มอเตอร์ไซค์วนเวียนหาเธอไม่หยุดค่ะ
ป้าวิ่งไม่คิดชีวิตเลย ถ้ามันป้าหันมาดูมันปุ๊บมันหักลูกจะใส่จะไล่ยิงป้ามันคุมป้าไปป้าวิ่งเข้าป่ามัน นั่งฟังเสียงรถมันวนหาเราเราก็ค่อยคลานไปเรื่อยๆแปลงป่ามัน
คือปมตรงนี้เป็นปมเรื่องมรดกแน่นอน
ใช่
พัวพันมานานแล้ว
ก็ตั้งแต่แบ่งกันมาเขาไม่พอใจ
หลังเกิดเหตุไม่นานนะครับนายมนตรีผู้ก่อเหตุเอาปืนลูกซองสั้นไทยประดิษฐ์ที่ใช้ในการก่อเหตุไปมอบตัวกับผู้ใหญ่บ้านนะครับตอนที่ไปมอบคุณผู้ชมครับสภาพของเขาก็คือมีบาดแผลถูกมีดแทงเข้าที่แขนซ้ายเย็บ19เข็มได้รับบาดเจ็บช่วงที่มีการต่อสู้กับพี่เขยครับตอนสายวันนี้ตำรวจปากช่องก็เลยนำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพเจ้าตัวยอมรับนะครับว่าสาเหตุเกิดจากทะเลาะกับพี่สาวเรื่องของที่ดินคือทะเลาะกันมาบ่อยครั้งมากครับสะสมเป็นระยะเวลายาวนานเมื่อคืนนี้ตั้งใจจะไปยิงพี่สาวแต่พี่เขยเข้ามาช่วยตัวเขาเองถูกพี่เขยใช้มีดแทงจนบาดเจ็บอยากจะขอโทษและเสียใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นครับ
พี่อยากฝากขอโทษอะไรไหม ขอโทษอะไรไหม
ก็อยากขอโทษครับเสียใจด้วยครับ
พี่อยาก
ขณะที่ภรรยาของผู้ก่อเหตุบอกว่าสาเหตุนะคะมาจากฝั่งพี่สาวของสามีโมโหที่หมาไปเหยียบผักเสียหาย สามีเลยมีปากเสียงกับพี่เขย จนสามีโมโหตะโกนถามขออนุญาตนะพูดแบบนี้
ครับ
มึงจะอะไรกับกูนักหนา แล้วก็ต่อยกัน จากนั้นก็คว้าปืนกลับไปก่อเหตุ พอได้ยินเสียงปืนก็รีบวิ่งตามไปห้ามแล้วนะคะ คือไปบอกไม่ให้ตามไปยิงพี่สาวซ้ำเป็นรายที่2ก็เลยสุดท้ายมีการมอบตัวเกิดขึ้นตำรวจก็ดำเนินคดีกับนายมนตรีไป3ข้อหาคือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา และก็ความผิดตามพรบอาวุธปืนอีก2ข้อหาก่อนส่งไปดำเนินคดีค่ะ
ดูคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ที่สำคัญครับ อย่าลืมกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดทุกข่าวที่สำคัญกับสำนักข่าว One News เชื่อมั่นในข่าว มั่นใจ One News